เปิดกรุเรื่องผี วัดเก่าแก่ เล่าขานตำนานอาถรรพ์ใครกล้าลองดี สวัสดีค่ะทุกท่าน คืนนี้เราจะมาเปิดกรุเรื่องผีกับเรื่องเล่าอาถรรพ์ที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง วัดที่แม้แต่คนเฒ่าคนแก่ในละแวกนั้นยังส่ายหน้าไม่อยากจะเฉียดใกล้ในยามค่ำคืน เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากกลุ่มนักศึกษาโบราณคดีกลุ่มหนึ่ง พวกเขาได้รับมอบหมายให้มาสำรวจและทำรายงานเกี่ยวกับวัดร้างแห่งนี้ วัดที่ชื่อว่า วัดโพทองคำ แต่กลับไม่มีใครเคยเห็นทองคำแม้แต่เศษผง วัดโพทองคำตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าลึก ห่างไกลจากความเจริญ ศาสนสถานเก่าแก่ทรุดโทรมที่ถูกทิ้งร้างมานานนับร้อยปี กำแพงวัดพังทลาย ต้นไม้ใหญ่แผ่รากยึดเกาะอิฐเก่าแก่ ใบไม้แห้งกรอบ ปกคลุมทั่วบริเวณ ราวกับเป็นผ้าคลุมที่ธรรมชาติบรรจงสร้างขึ้น อาจารย์สมชาย อาจารย์ผู้ดูแลโครงการสำรวจ มองไปยังซากปรักหักพังด้วยสายตาตื่นเต้น พวกเธอเห็นไหม นี่คือขุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์ที่รอการค้นพบ เขาพูดด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น แต่ในแววตาก็แฝงไปด้วยความกังวล หนึ่งในนักศึกษาชื่อว่าแนน เธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองสูง และไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่ แนนยกกล้องขึ้นถ่ายรูปซากโบราณสถานต่างๆ พร้อมกับพูดติดตลก อาจารย์คะ หนูว่าที่นี่น่าจะมีแต่ค้างคาวกับงูมากกว่าทองคำนะคะ อาจารย์สมชายหัวเราะเบาๆ อย่าประมาทไปแนน ที่นี่มีอะไรมากกว่าที่เราเห็นแน่นอน ทีมสำรวจเริ่มทำงานทันที พวกเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน บางส่วนสำรวจบริเวณโดยรอบ บางส่วนเข้าไปในโบสถ์เก่าแก่ที่ยังคงเหลือโครงสร้างอยู่บ้าง ภายในมืดสนิท มีเพียงแสงสว่างจากไฟฉายเท่านั้นที่ส่องนำทาง กริก เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากมุมมืด แนนสะดุ้งเล็กน้อย เธอหันไฟฉายไปยังต้นเสียง พบว่าเป็นเพียงหนูตัวเล็กๆ ที่วิ่งหายเข้าไปในซอกกำแพง ใจหายหมดเลย ใจหายหมดเลย แนนบ่นพึมพำกับตัวเอง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ความมืดค่อยๆ ปกคลุมวัดโพทองคำ บรรยากาศเริ่มวังเวงและน่าขนลุก อาจารย์สมชายตัดสินใจให้ทุกคนพักผ่อนและตั้งแคมป์กันในบริเวณลานวัด เพื่อที่จะได้เริ่มสำรวจกันต่อในวันรุ่งขึ้น หลังจากทานอาหารเย็นกันเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน แนนเลือกที่จะนอนในเต็นท์คนเดียว เพราะเธอรู้สึกว่าตัวเองต้องการสมาธิในการจดบันทึกข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ พรืด เสียงลมพัดแรงขึ้น แนนนั่งอยู่ในเต็นท์เปิดไฟฉายอ่านเอกสารต่างๆ เธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ เธอเงยหน้าขึ้นมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไร คงคิดมากไปเอง แนนพึมพำ เธอพยายามตั้งสมาธิจดบันทึกต่อไป แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองก็ยังคงอยู่ แถมยังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ครับครับ เสียงกระซิบแว่วมาเบาๆ แนนขนลุกซู่ เธอพยายามเงี่ยหูฟัง แต่ก็ไม่ได้ยินอะไรอีก ใครน่ะ แนนตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เธอตัดสินใจเปิดซิปเต็นท์ออกมา มองไปรอบๆบริเวณ แต่ก็ยังคงมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่สาดส่องลงมา ทันใดนั้นเอง เธอก็เห็นเงาตะคุ่มๆเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นโพใหญ่ เงาที่ดูคล้ายคนกำลังยืนอยู่ แนนใจเต้นแรง เธอพยายามเพ่งมอง แต่เงาตะคุ่มนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว เธอรีบรูดซิปเต็นท์ปิดทันที หัวใจเต้นระรัว เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา แต่ความกลัวก็เริ่มกัดกินหัวใจของเธออย่างช้าๆ ครับครับ เสียงเคาะที่เต็นท์เบาๆ แนนสะดุ้งสุดตัว เธอแทบจะกลั้นหายใจ เธอไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ครับครับ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังและถี่ขึ้น ใคร แนนตะโกนเสียงสั่น แนน เป็นฉันเอง อาจารย์สมชาย เสียงอาจารย์สมชายดังหลอดเข้ามา แนนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เธอรีบเปิดซิปเต็นท์อาจารย์มีอะไรคะ หนูตกใจหมดเลย แนนถามด้วยน้ำเสียงหอบหอบ อาจารย์สมชายมองหน้าแนนด้วยสีหน้าเป็นห่วง ได้ยินว่าเธอตะโกนออกมา ฉันเป็นห่วงน่ะ มีอะไรหรือเปล่า
แนนเล่าเรื่องที่เธอเห็นเงาตะคุ่มให้ฟัง อาจารย์สมชายฟังอย่างตั้งใจ เธออาจจะคิดมากไปเองก็ได้แนน ที่นี่มันวังเวง อาจจะทำให้เกิดจินตนาการไปต่างๆ นานา อาจารย์สมชายปลอบใจ แต่หนูเห็นจริง ๆ นะคะ อาจารย์ แนนยืนยัน อาจารย์สมชายถอนหายใจ เอาอย่างนี้แล้วกัน คืนนี้ฉันจะนอนเป็นเพื่อนเธอเอง แนนรู้สึกดีขึ้นมากเมื่อมีอาจารย์สมชายนอนเป็นเพื่อน เธอค่อยๆ เคลิ้มหลับไปในที่สุด เสียงหมาหอนโหยหวนดังมาจากที่ไกลๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น ยกเว้นแนนที่ดูเหมือนจะนอนไม่ค่อยหลับ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างแนน อาจารย์สมชายถามด้วยความเป็นห่วง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ หนูยังรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แนนตอบ อาจารย์สมชายพยักหน้า วันนี้เราจะสำรวจกันให้ละเอียดมากขึ้น ถ้ามีอะไรผิดปกติก็ให้บอกฉันทันที วันนี้ทีมสำรวจเน้นการสำรวจภายในโบสถ์เก่าแก่เป็นพิเศษ พวกเขาพบว่าภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง แม้ว่าสีจะซีดจางไปมากแล้วก็ตาม แนนเดินสำรวจไปตามผนังโบสถ์ เธอสังเกตเห็นว่ามีภาพจิตรกรรมภาพหนึ่งที่ดูแปลกตาไปจากภาพอื่นๆ เป็นภาพของพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ แต่สิ่งที่ทำให้แนนรู้สึกขนลุกก็คือใบหน้าของพระภิกษุรูปนั้น ดูเศร้าสร้อย และมีแววตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แนนยกกล้องขึ้นถ่ายรูปภาพจิตรกรรมภาพนั้น แต่ปรากฏว่ากล้องของเธอไม่สามารถโฟกัสภาพได้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ภาพก็ยังคงเบลออยู่ แปลกจัง แนนพึมพำ เธอพยายามถ่ายรูปภาพอื่น ๆ ในโบสถ์ ปรากฏว่ากล้องของเธอก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ แนนรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เธอตัดสินใจเดินไปบอกอาจารย์สมชาย อาจารย์คะ หนูว่าภาพจิตรกรรมภาพนั้นมันแปลก ๆ ค่ะ แนนเล่าให้ฟัง อาจารย์สมชายเดินตามแนนไปดูภาพจิตรกรรมภาพนั้น เมื่อเห็นภาพนั้น อาจารย์สมชายก็ถึงกับชะงัก ภาพนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อาจารย์สมชายพึมพำ อาจารย์รู้จักภาพนี้หรอคะ แนนถาม อาจารย์สมชายส่ายหน้า ไม่รู้สิ แต่ฉันรู้สึกว่ามันคุ้นตามาก ขณะที่อาจารย์สมชายกำลังพิจารณาภาพจิตรกรรมอยู่นั้น แนนก็สังเกตเห็นว่ามีตัวอักษรโบราณสลักอยู่ใต้ภาพ เธอพยายามอ่านแต่ก็ไม่สามารถอ่านออกได้ อาจารย์คะ มีตัวอักษรโบราณสลักอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ แนนชี้ให้ดู อาจารย์สมชายก้มลงดูตัวอักษรเหล่านั้น เขาพยายามอ่านอย่างตั้งใจ อ่านว่า ผู้ใดลบหลู่สถานที่นี้จักต้องพบ ความวิบัติ อาจารย์สมชายอ่านออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แนนขนลุกซู่ เธอรู้สึกเหมือนมีกระแสลมเย็นๆพัดผ่านร่างกาย ทันใดนั้นเอง ไฟฉายของพวกเขาก็ดับพรึบลงพร้อมกันทำให้ภายในโบสถ์มืดสนิท เกิดอะไรขึ้น แนนร้องเสียงหลง ใจเย็นๆแนน ตั้งสติไว้ อาจารย์สมชายพยายามปลอบ เสียงหัวเราะแว่วมาเบาๆจากมุมมืด แนนกับอาจารย์สมชายตัวแข็งทื่อ พวกเขาพยายามเงี่ยหูฟัง แต่เสียงหัวเราะนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว เราต้องออกไปจากที่นี่ อาจารย์สมชายพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พวกเขารีบคลำทางออกจากโบสถ์ท่ามกลางความมืดมิดและความหวาดกลัว เมื่อออกมาจากโบสถ์ได้สำเร็จ พวกเขาก็พบว่าไฟฉายของคนอื่นๆ ในทีมสำรวจก็ดับลงหมดแล้วเช่นกัน ทุกคนต่างก็อยู่ในอาการตกใจและหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้นอาจารย์ หนึ่งในนักศึกษาถามด้วยเสียงสั่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เรารีบออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่า อาจารย์สมชายตอบ ทีมสำรวจรีบเก็บข้าวของและออกเดินทางออกจากวัดโพทองคำทันที ระหว่างทางกลับ พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังตามหลังมาตลอดเวลา ทั้งเสียงหมาหอน เสียงคนกระซิบ และเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก เมื่อกลับถึงที่พัก ทุกคนต่างก็อยู่ในอาการหวาดผวา ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวัดโพทองคำ แต่เรื่องราวความอาถรรพ์ของวัดโพทองคำก็ยังไม่จบลงเพียงแค่นี้ ฝนตกหนัก หลังจากกลับมาได้ไม่นาน อาจารย์สมชายก็เริ่มมีอาการป่วยอย่างกระทันหัน เขาเริ่มมีอาการไข้สูง พูดจาเพ้อเจ้อ และมีท่าทีหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา อย่า อย่าเข้ามา ฉันขอโทษ อาจารย์สมชายละเมอ แนนรู้สึกเป็นห่วงอาจารย์สมชายมาก เธอพยายามดูแลเขาอย่างใกล้ชิด แต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ อาการของอาจารย์สมชายทรุดหนักลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน การเสียชีวิตของอาจารย์สมชายสร้างความเสียใจให้กับทุกคนในทีมสำรวจเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ หลังจากนั้นไม่นาน นักศึกษาคนอื่นๆ ในทีมสำรวจก็เริ่มทยอยกันป่วย และเสียชีวิตลงอย่างลึกลับ แนนเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ แต่เธอก็ต้องเผชิญกับความหวาดกลัวและฝันร้ายอยู่ตลอดเวลา เธอตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดโพทองคำ เธอเชื่อว่าการเสียชีวิตของอาจารย์สมชายและเพื่อนร่วมทีมของเธอไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แนนเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับวัดโพทองคำ เธอพบว่าวัดแห่งนี้เคยเป็นวัดที่รุ่งเรืองมากในสมัยโบราณ แต่ต่อมาก็ถูกทิ้งร้างไป เนื่องจากเกิดโรคระบาดและภัยพิบัติ นอกจากนี้เธอยังพบว่ามีตำนานเล่าขานกันว่า วัดโพทองคำเป็นสถานที่เก็บรักษาทรัพย์สมบัติและวัตถุโบราณล้ำค่ามากมาย แต่ก็มีอาถรรพ์ร้ายแรงคอยปกป้องอยู่ แนนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมสำรวจของเธออาจจะเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์ของวัดโพทองคำ เธอตัดสินใจที่จะกลับไปยังวัดโพทองคำอีกครั้ง เพื่อที่จะค้นหาความจริง และปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ในวัดแห่งนั้น เสียงลมพัดหวีดหวิว แนนเดินทางกลับไปยังวัดโพทองคำเพียงลำพัง คราวนี้เธอเตรียมตัวมาพร้อม ทั้งเครื่องรางของขลังและความกล้าหาญ เมื่อมาถึงวัด แนนก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่วังเวงและน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม เธอเดินเข้าไปในโบสถ์เก่าแก่ และตรงไปยังภาพจิตรกรรมภาพนั้น เธอจ้องมองไปยังใบหน้าของพระภิกษุในภาพ เธอมองเห็นความเศร้าสร้อย และความทุกข์ทรมานที่อยู่ในแววตาของท่าน ท่านต้องการอะไรคะ แนนถาม เสียงกระซิบแว่วมาเบาๆ แนนพยายามเงี่ยหูฟัง เธอได้ยินเสียงกระซิบที่บอกว่า ปลดปล่อย แนนเข้าใจแล้ว พระภิกษุในภาพต้องการให้เธอปลดปล่อยวิญญาณของท่านที่ถูกกักขังไว้ในวัดแห่งนี้ แนนเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆภาพจิตรกรรม เธอสังเกตเห็นว่ามีรอยแตกอยู่บนผนัง เธอพยายามแกะรอยแตกนั้นออก ปรากฏว่าด้านหลังผนังนั้นมีช่องลับซ่อนอยู่ แนนเปิดช่องลับนั้นออก เธอพบว่าภายในช่องลับนั้นมีหีบไม้เก่าแก่วางอยู่ แนนเปิดหีบไม้นั้นออก เธอพบว่าภายในหีบนั้นมีพระพุทธรูปทองคำองค์เล็กๆวางอยู่ แนนจำได้ว่าเคยได้ยินตำนานเล่าว่า วัดโพทองคำเคยมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มาก แต่ต่อมาก็หายสาบสูญไป
เธอเชื่อว่าพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ คือพระพุทธรูปที่หายสาบสูญไป แนนยกพระพุทธรูปทองคำขึ้นเหนือศีรษะ และกล่าวคำอธิษฐาน ข้าพเจ้าขออาราธนาพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ กลับคืนสู่ที่ที่ควรอยู่ ขอให้วิญญาณที่ถูกกักขังไว้ในวัดแห่งนี้ จงเป็นอิสระและไปสู่สุคติ ทันใดนั้นเองก็เกิดแสงสว่างจ้าขึ้นภายในโบสถ์ เสียงระฆังดังขึ้น แนนรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างไหลผ่านร่างกายของเธอ เมื่อแสงสว่างจางหายไป แนนก็พบว่าภาพจิตรกรรมภาพนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว ใบหน้าของพระภิกษุในภาพไม่ได้เศร้าสร้อยอีกต่อไป แต่กลับมีรอยยิ้มที่สงบและเมตตา แนนรู้ว่าเธอได้ปลดปล่อยวิญญาณของท่านได้สำเร็จแล้ว เธอวางพระพุทธรูปทองคำไว้บนแท่นบูชาและออกจากโบสถ์ เมื่อออกมาจากวัด แนนก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่วังเวงและน่าขนลุกได้หายไปแล้ว แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาทำให้วัดโพธิ์ทองคำดูสงบและงดงาม แนนรู้ว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นแนนก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่เธอก็ไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดโพธิ์ทองคำ เธอเล่าเรื่องราวนี้ให้คนอื่นๆฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่า การลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาจนำมาซึ่งความวิบัติ และนี่ก็คือเรื่องราวความอาถรรพ์ของวัดโพธิ์ทองคำ วัดเก่าแก่ที่เล่าขานตำนานอันน่าสะพรึงกลัว เรื่องราวที่เตือนใจให้เราเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น และไม่ประมาทในสถานที่ที่เราไม่รู้จัก ลมพัดเบาๆ คล้ายเสียงถอนหายใจ